สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงเดินเบี้ยอีกฝั่ง สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงขึ้นเม็ด สีขาวเดินเบี้ยคู่ขนาน ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงดันเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขึ้นม้า สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเรือ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนแดงถอยกลับ จากนั้นสีขาวเดินเม็ด สีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ยกินเบี้ย ฝั่งสีแดง ทิ่มเบี้ย สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงขยับม้า ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีแดงเอาเม็ดกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกินเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาโคนเดินไปไล่ สีขาวใช้เบี้ยผูก สีแดงจึงกิน สีขาวกินคืน สีแดงเดินกินแลกเรือ สีขาวใช้เรือกิน สีขาวใช้โคนกินม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโคน สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยหงายไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวครับใช้เรือกินม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีแดงเอาโคนจับม้า ม้าขาวเดินหลบ สีแดงใช้โคนกินรุก สีขาวใช้ขุนกินโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงขยับเรือ สีขาวพัฒนาขุนเข้ามา สีแดงเอาขุนไปผูกเบี้ย สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงถอยขุนหลบ สีขาวจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวเดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยเบี้ยหงาย สีขาวเอาม้าเข้า ฝั่งสีแดงหลบตารุก สีขาวกินเบี้ย สีแดงหงาย สีขาวเดินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวบุกด้วยขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเอาเรือมาบล็อกหลัง สีแดงขยับเรือกดม้า ฝั่งสีขาวจึงใช้เบี้ยเข้ามาบัง ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายไล่ม้า ฝั่งสีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงขยับขุน และสีขาวปิดเกม ลุกจน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวขึ้นโคน สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเอาโคนรับ สีขาวเดินโคน สีแดงเบี้ยคู่ริม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวน สีขาวขยับเรือ สีแดงกินหงาย สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินนอกเข้าใน สีขาวกิน สีแดงกินเรือ สีแดงครับยังเปิดฉากบุกกินเบี้ยครับ สีขาวใช้โคน สีแดงครับ กินเบี้ยไล่เรือ สีขาวใช้ม้า สีแดงเอาโคนไล่ สีแดงทิ่มเบี้ยอีกครับ สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวขยับเรือหลบ ฝั่งสีแดงตามเอาเรือเข้าไปบุก สีขาวถอยเรือ สีแดงกินเบี้ย จากนั้นสีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้ม้า สีขาวกินหงาย สีแดงใช้โคน สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงถอยม้ากลับมากิน สีขาวจึงกินโคน สีแดงขยับเรือจับเบี้ย สีแดงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวใช้โคนผูก สีขาวใช้ขุนเข้าทำเกมครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือหนี สีขาวเอาขุน ปิด ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวใช้โคนบังไว้ สีแดงใช้ขุนชิดเรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงขยับขุน สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเสริมโคน สีแดงกินโคน สีขาวถอยโคนกิน สีแดงขยับอีกหนึ่งตา สีขาวปิดเกม ลุกจน